จอของเขาเนี่ยมีความบางมาก Histen หรือเอฟเฟกต์เสียงที่ใส่มาในตัวของ Honor View 20 ตัวนี้เนี่ยสามารถจำลองเสียงแบบ 3 มิติได้ สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยนะคะวันนี้คุณอยู่กับรายการ StepGeek แล้วนั่นเอง วันนี้เราอยู่กับ Honor View 20 คุณผู้ชมแหมต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วและราคาก็มาเรียบร้อยแล้วราคาอยู่ที่ 17,990 บาทนั่นเองหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่มันสูงไหมหรือเปล่าผมไปซื้อรุ่นนั้นรุ่นนี้ดีหรือเปล่าจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีจุดขายและเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆและที่สำคัญเป็นหนึ่งในมือถือไม่กี่รุ่นที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจจอ IPS ได้มากขนาดนี้มันจะเจ๋งขนาดไหนแล้วมันจะดียังไงถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา เปิดราคากันไปเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมตอนนี้ 2:30 นดุดเนี่ยได้ราคามาแล้ว 17,990 บาทก็หลังจากที่ได้รู้ราคาปุ๊บเนี่ยก็จะมากลั่นกรองให้กับคุณผู้ชมดูแล้วกันว่าในราคาประมาณนี้เนี่ยมันคุ้มค่าที่เราเนี่ยจะจ่ายเงินไปหรือเปล่าคุณคาดหวังอะไรกับมือถือราคา 17,990 บาทมั่งอย่างแรกกล้องต้องดีจอต้องสวยเกมต้องแรงซึ่ง 3 อย่างนี้เขามีหมดแต่ว่าเรามาดูทีละเรื่องว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากเอาไปใช้งานกันมารุ่นนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีด้านหลังเนี่ยสวยงามมีวิ่ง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 เห็นไหมอันนี้เราชอบนะแต่มันจะจับรอยนิ้วมือง่ายไปนิดนึงแต่ว่าเช็ดออกง่ายเนี่ยมือลูบๆก็หลุดแล้วเนี่ยก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกประทับใจแต่เราชอบสีน้ำเงินมากกว่านะพูดถึงเรื่องจอได้เลยคุณผู้ชมจอของเขาเนี่ยมีความบางมากถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าขอบเนี่ยบางมากๆจะลองเปิดวิดีโอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันว่ามันบางขนาดไหนเปิดเต็มจอปุ๊บเจ้าตัวกล้องที่ซ่อนอยู่ใต้จอตรงนี้เนี่ยถามว่าเกะกะไหมถ้าเป็นแนวนอนไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกเยอะหน่อยก็คิดซะว่าเหมือนเวลาเราดูรายการแล้วเราก็ใส่โลโก้อาจจะดูขัดตานิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากตัวขอบจอที่บางแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนว่าในโลกเรามีตัวที่ขอบบางกว่านี้โดยการทำให้มันโค้งลงไปซึ่งไอการโค้งลงไปเนี่ยมันทำให้ดูบางกว่านี้จริงถูกต้องแต่เราไปประสบมาแล้วว่าการที่เรามีจอโค้งมากเกินไปและขอบบางมากเกินไปเนี่ยปัญหาที่นดุดเคยพูดมาก่อนหน้านี้อย่างการถือเล่นในการนอนเนี่ยมีผลทันทีคุณผู้ชมอย่างเช่นอาจารย์ที่เราถืออย่างเงี้ยไม่เป็นไรยืนเล่นอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรถ้าขอบบางกว่านี้เวลาเรานอนเล่นสมมติเรานอนหงายอยู่คุณผู้ชมแล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยตัวขอบที่บางเกินไปจะทำให้เราเนี่ยมือโดนทันทีอันนี้ทดสอบมาแล้วว่าจริงแน่นอนแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยขอบอาจจะบางไม่เท่านั้นแต่การใช้งานเนี่ย มันได้หมดคุณผู้ชมจะเป็นแนวตั้งแนวนอน แนวถือตั้งถือนอนได้หมดคุณผู้ชม หรือจะนอนเล่นตีลังกาเล่นควงสว่านเล่นก็ยังได้หมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจเหมือนกันนะเพราะว่ากลายเป็นว่าไอ้จอบางๆแบบนั้นมันสวยจริงแต่ว่าใช้งานจริงเฮ้ยมันแอบยากเหมือนกันนะก็เลยกลายเป็นข้อดีไปโดยปริยายส่วนเรื่องสีสันเนี่ยสีตัวนี้เนี่ยเป็นจอ IPS ที่สวยที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาในตลาด Android เลยปกติสีแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ารู้จักแต่จอ Super AMOLED สี IPS ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆคุณผู้ชมอันนี้10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นอยากให้ไปดูเองที่มาบุญครองชั้น 5 ที่ช็อปของ Honor เลยแล้วคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยสีจอมันสวยจริงๆมันสวยแบบคุณประทับใจอะรับประกันได้เลยอันนี้ขอ confirm ว่าทั้งเรื่องการออกแบบและสีสันจอทำให้เครื่องนี้ดูดีมากๆเลยทีเดียวในส่วนของความแรงของเครื่องมากคุณผู้ชมรุ่นนี้รับคะแนน AnTuTu ไปที่ 277,663 คะแนนนั่นเองตีเป็นคะแนน CPU และ GPU ดังที่คุณเห็นในจอนี้เลยนะประมาณรับไปคนละ 100,000 คะแนนโดยเฉลี่ยนะถามว่าเร็วแรงขนาดไหนเร็วแรงมาก Honor View 20 ตัวนี้จุดขายของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องกล้อง 48 ล้านพิกเซล Kirin 980 ซึ่งเป็น CPU ที่แรงและก็ดีที่สุดของ Kirin ในตอนนี้รวมถึงกล้อง 3D Camera เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะจอแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจอ All View Display นั่นเองซึ่งเป็นจอที่ไม่มีติ่งแต่ว่าจะมีกล้องเนี่ยซ่อนไว้ด้านใต้แทนตัวนี้กล้องหน้าเนี่ยคุณผู้ชมความละเอียด 25 ล้านพิกเซลเลยนะจ๊ะเห็นไหมเขาบอกเป็น in screen camera ก็คือเป็นกล้องเนี่ยอยู่ในจอตัวนี้มันไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อนะคุณผู้ชมมันแนบติดไปกับตัวจอเลยนะถ้าเกิดว่าเรามือลูบเนี่ยก็คือติดไปกับจอทันทีเลยคือใต้จอเลยเหมือนเป็นแผ่นเดียวกันเลยดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยใช้ไปจะเป็นหลุมหรือเปล่าแต่ถ้าเวลาคุณใส่ฟิล์มกระจกเรามั่นใจว่ามันจะเป็นหลุมลงไปแน่ๆก็ลองหาฟิล์มกระจกที่แปะทับดูถ้าแปะทับก็อาจจะกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าเดิมอันนี้ก็ต้องได้อย่างก็เสียอย่างไปเนาะแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้โทรศัพท์ไม่มีติ่งแบบนี้เนี่ยก็ลองดูตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกก็ได้ 17,990 บาทดังนั้นการ entertain ต้องเต็มรูปแบบคุณผู้ชม Histen หรือเอฟเฟกต์เสียงที่ใส่มาในตัวของ Honor View 20 ตัวนี้เนี่ยสามารถจำลองเสียงแบบ 3 มิติได้แบบธรรมชาติได้และแบบมาตรฐานได้เท่านั้นยังไม่พอเวลาคุณเสียบหูฟังแบบไหนเข้าไปสามารถปรับประเภทของหูฟังให้เหมาะกับที่เราเนี่ยใส่อยู่ได้เช่นจะเป็นแบบ in ear เป็นแบบอันนี้น่าจะเป็น earbud แหละแล้วก็มีแบบ on ear ก็คือวางไว้บนหูเนาะแล้วก็มีตามรุ่นต่างๆอีกด้วยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์เสียงที่ดีที่สุดจาก Histen นั่นเอง Histen เสียงเป็นยังไงบ้างก็จะเน้นรายละเอียดมากกว่าเบสตึบๆนะเน้นชัดๆเสียงแบบรายละเอียดเยอะๆเดี๋ยวนี้ระบบเสียงเองก็ใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยค่อนข้างเยอะแล้วคุณผู้ชมดังนั้น Histen ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เวลาฟังเพลงเนี่ยจะค่อนข้างเน้นในเรื่องของรายละเอียดนั่นเองเรื่องของเกมขออนุญาตตัดเข้า insert เลยนะคุณผู้ชมเรื่องของเกมเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยบอกว่าลื่นก็ลื่นนะจะบอกว่าลื่นคือมันลื่นแบบลื่นอะเล่นเกมไหนโหลดมาแบบเอาเกมแบบไม่ดังบ้างปกติบอกว่าพี่มันเล่นแต่เกมดังๆมันน่าเบื่อนะดูดเองก็เบื่อเหมือนกันก็เลยแบบว่าเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนเลยไปใช้เกมทั่วๆไปโหลดมามั่วๆเลยจะเป็น Angry Bird AXE ใช่ไหมตัวนี้ก็คือเกมใหม่นะบางคนก็เรียก X บางคนก็เรียก AXE นะหรือจะเป็น Real Steel หรือว่าจะเป็น Garfield Rush PUBG หรือแม้กระทั่งเกมใหม่อย่าง F1 Mobile Racing ที่นดุดเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไหลลื่นมากๆใครอยากจะดูการเล่นเกมเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้ไปดู Gaming Test คลิปที่นดุดทำแยกเอาไว้ละกันซึ่งน่าจะออกมาต่อจากคลิปนี้แหละการเล่นเกมลื่นมากๆใช้งานได้ดีมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญตัวจอที่มันเต็มจอแบบนี้และสวยขนาดนี้เนี่ยมันทำให้เวลาเล่นได้อรรถรสดีมากๆเลยนะกล้องถ่ายภาพของตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแบบดีมากก็ว่าได้การใช้ AI รอบนี้เนี่ยไม่เป็น over saturation แล้วคุณผู้ชมก็คือไม่แบบสีไม่เวอร์เกินไปแล้วก็ถือว่าดีนะบางคนก็เรียกว่า over saturated ก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่เลยนะ AI ของเขารอบนี้เพิ่มสีขึ้นมาอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองคุณผู้ชมไม่เยอะมากแล้วก็เน้นในการเพิ่มแสงนิดๆหน่อยๆมากกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสีสมมตินะดูทำสีน้ำเงินกด AI ปุ๊บนะโอ้โหสีนี่แทบจะเพี้ยนอะแต่ว่าอันนี้ก็คือดีขึ้นแต่ว่าก็ยังประสบปัญหาอยู่ว่าถ้าเกิดคุณเปิด AI ในที่ที่มีแสงจัดอยู่แล้วอย่างเช่นรูปนี้เป็นต้นนะดูไปถ่ายในตลาดนัดซึ่งเขาเปิดไฟสีส้มๆเนี่ยมันก็ชัดดีแต่เรารู้สึกว่ามันอาจจะยังดูสว่างไปนิดนึงเหมือนกันในเรื่องของรูปถ่ายต่างๆเนาะแล้วก็อันนี้ไปกินเนื้อจระเข้มาคุณผู้ชมให้ตายเธอไปกินเนื้อจระเข้มาปรากฏว่ารสชาติมันเหมือนไก่จริงๆคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรากำลังกินจระเข้อยู่อะมันก็เลยรู้สึกแบบนิดนึงอะนะก็ชิงกันไปนะตัวอย่างภาพถ่ายทั้งหมดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ตั้งแต่แรกจนถึงเนี่ยที่เราพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ากล้องของเขาใช้คำว่าดีมากๆได้เลยนะการอัดวิดีโอตัวนี้อัดได้แบบ 4K เลยคุณผู้ชมแล้วก็สามารถอัดแบบ 60 เฟรมได้ที่ความละเอียดแบบ Full HD นั่นเองใครอยากจะเล่นแบบ Full HD หรือแบบ 4K อันนี้ก็เลือกเลยว่าอยากจะได้ 60 เฟรมหรือเปล่าแต่ถ้า 60 เฟรมเนี่ยมันจะทำให้เราถ่ายภาพได้ smooth กว่าอ่ะอธิบายนิดนึงสมมุติเราถ่ายตุ๊กตาตัวนี้เป็นแบบ 30 เฟรมสมมุติว่าตุ๊กตามันเขยื้อนไป 30 เฟรมจะเขยื้อนแบบนี้ แต่ 30 เฟรมใช่ไหมคุณผู้ชม 1 วิมี 30 ภาพ ถ้า 1 วิมี 60 ภาพ ตุ๊กตานี้ก็จะขึ้นแบบนี้ เข้าใจหรือยัง ดังนั้นเราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมละกัน แต่การถ่ายแบบ 60 เฟรมทำให้กล้องจะต้องใช้แสงเยอะขึ้น เวลาถ่ายในที่แสงน้อย 60 เฟรมจะทำให้เกิด noise ดังนั้นคุณต้องใช้ให้ถูกต้องนะจ๊ะ ว่าเนี่ยเรากำลังถ่ายที่ที่มีแสงอยู่เปิด 60 เฟรมไปเลยนะกลางแดดกลางลมกลางเขาเนี่ยเปิดไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นที่มืดๆแบบข้างถนนตอนกลางคืนอย่างนี้ ควรจะปรับที่ 30 เฟรม เข้าใจตรงกันนะจ๊ะไปต่อเรื่องต่อไปเลย กล้องหน้าตัวนี้สวยงามดีคุณผู้ชม ถ่ายง่ายนะ 25 ล้านพิกเซล ถ่ายออกมาแล้วก็ดูสดใสซาบซ่าดี มีความคมชัดสูง บางคนก็บอกว่ามันดูขาวไปหรือเปล่าพี่ คือมันก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆให้เราเล่นมากมายนะคะ ว่าขาวไม่ขาวก็อยู่ที่คุณปรับแล้วแหละว่าเฮ้ยจะปรับ beauty mode เยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณปรับ beauty mode เยอะมันก็อาจจะดูขาวเกินไป อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกสรรในการใช้งาน แต่สำหรับเรานะกล้องหน้าเราถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดี แต่กล้องหลังเนี่ยคือดีมาก สำหรับรุ่นนี้เนี่ยข้อที่เราเนี่ยจะใช้เป็นจุดพิจารณาหน่อยก็คือเรื่องของ GPS คุณผู้ชม รุ่นนี้เนี่ยจะจับ GPS ได้อาจจะไม่เร็วมากเท่าไหร่ อันนี้ก็ใครที่จริงจังกับเรื่อง GPS มากๆแบบจ๋าๆต้องขับรถแบบว่าแม่นๆตลอดเวลาเนี่ยเราว่าถ้าเกิดว่าคุณใจร้อนไปหน่อยเนี่ยอาจจะทำให้การจับ GPS เนี่ยเป็นปัญหาสำหรับคุณได้มันจะช้าอยู่ระดับหนึ่งคุณผู้ชมแต่ไม่ได้ช้าจนจับไม่ได้นะอันนี้มันแล้วแต่สถานการณ์บางทีมันก็เร็วบางทีมันก็ช้านะคุณผู้ชมอ่ะอย่างเงี้ยเร็วปืดเลยนะบางทีมันก็ช้าอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์มันแต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ลองใช้ดูวันนั้นเอานำทางไปที่วานานาวาจากกรุงเทพไปหัวหินเนี่ยมันก็ใช้งานได้ปกติดีนะอันนี้ก็บอกก่อนเลยว่ามันใช้งานได้ปกติดีแต่บางครั้งมันก็จะจับไปช้าบ้างช้านี่คือเท่าไหร่สัก3วิถึง5วิอย่างเงี้ยรอไหวไหม ถ้ารอไหวก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจัดหน่วยความจำภายในมาเป็น UFS 2.1 เลยคุณผู้ชมดูความเร็วในการอ่านเขียนนิดนึงความเร็วเนี่ยได้904เลยคุณผู้ชมเร็วไหมทั้ง read เนี่ย write เองก็เขียนได้ถึง187ก็จัดฮาร์ดแวร์มาค่อนข้างเต็มเปี่ยมนะทั้งเกิดทั้งตัวกล้องหน้ากล้องหลังตัวฮาร์ดแวร์ข้างในรวมถึงเรื่องจอคือรุ่นนี้มันดูพรีเมียมมากๆบอกเลยว่ามันดูพรีเมียมมากๆเอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับกล้อง TOF 3 มิติเอาไว้ทำอะไรเนื่องจากว่าณดุจเนี่ยไม่มีวิธีลองจริงๆดังนั้นก็ต้องขออนุญาตดึงภาพเก่ามาใช้อีกซึ่งกล้อง TOF จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเลยว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะใช้กล้องของ Honor View 20 เนี่ยจับ motion ของตัวเราคุณผู้ชมว่าเราขยับไปทางซ้ายปุ๊บตัวเกมก็ขยับไปทางซ้ายเหมือนกันขยับไปทางขวาตัวเกมก็จะขยับไปทางขวาเช่นกันก็ง่ายๆคุณผู้ชมเอากล้องมาจับการเคลื่อนไหวของเรานั่นเองและนี่คือนวัตกรรมที่กำลังจะก้าวล้ำไปคุณผู้ชมและปีนี้เนี่ยในปี 2019 เราจะได้เห็นกล้องตัวนี้เนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมหลายๆรุ่นเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมมารองรับขนาดไหนอันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันสรุปเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมไม่ชอบอะไรบ้างตัวนี้ที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เราคิดว่ามันดูหมดเร็วไปนิดนึงเวลาเราเล่นแบบว่าเปิดแสงจอเยอะๆหน่อยอาจจะหมดเร็วไปหน่อยถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ที่ให้มาค่อนข้างเยอะแบบนี้อาจจะเป็นเพราะจอมันสวยมากแสดงผลแบบสีสันจัดจ้านมากๆทำให้แบตเตอรี่อาจจะลงเร็วไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น1วันพอไหมพอแน่นอนแต่ถ้า1วันครึ่งอาจจะไม่ไหวแต่ว่ารุ่นนี้รองรับชาร์จเร็วไงคือมันหมดก็เสียแป๊บเดียวไปเดินกินข้าวแป๊บนึงกลับมามันก็ครึ่งนึงแล้วอะดังนั้นก็ถือว่าแก้เกมไปด้วยชาร์จเร็วแล้วกันเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคุณผู้ชมคือรุ่นนี้เนี่ยจะไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ใครที่อยากจะเพิ่มเมมเนี่ยตัวนี้อดไปตามระเบียบนะแต่ว่าระดับ flagship แล้วอ่ะก็มันอยู่ที่ใจคุณแล้วแหละว่าอยากจะเพิ่มหรือเปล่าเพราะตัว ROM เองก็ให้มาถึง128 กิกแล้วดังนั้นเราเองก็คงไม่ถึงขนาดว่าใช้ไม่พอแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า128ใช้ไม่พอจริงๆนั่นก็คือข้อพิจารณาจากเรานั่นเองว่าอ่ะสองข้อเนี้ยคุณต้องเก็บไปคิดนะก็คือเพิ่มเมมไม่ได้กับแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเปิดแสงจอเยอะๆหน่อยจะค่อนข้างลดเร็วนิดนึงส่วนข้อดีของมันคือจอสวยมากอันนี้รับประกันเลยว่าจอสวยมากๆกล้องหลังนี่คือใช้คำว่าโคตรดีได้เลยแต่ว่ามันมีแค่กล้องตัวเดียวไงดังนั้นเวลาจะเบลอหน้าเบลอหลังอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะใช้ซอฟต์แวร์เป็นหลักแต่ว่าเวลาใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยหัวเว่ยเขาถนัดอยู่แล้วแหละคุณผู้ชมเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเวลาถ่ายตื้นลึกเนี่ยมันเอากล้อง TOF มาช่วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเนี่ยเวลาเราถ่ายตื้นลึกออกมาเนี่ยเฮ้ยภาพออกมาดูค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียวไม่รู้ว่ามันได้ดีจากซอฟต์แวร์หรือจากอะไรไม่รู้แต่ มันดีมากมันสวยมากข้างหลังเนี่ยเบลอออกมาแบบว่ากำลังดีมากๆเลยทีเดียวแต่ว่าเวลาเราปรับรูรับแสงเนี่ยเราก็ยังงงอยู่ว่าเนี่ยพอเราปรับเป็น 0.95 ปุ๊บแต่ว่าเวลาถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยเอ้ามันยังดูแบบเบลอแบบเท่ากันหมดอะงงถามว่าเบลอสวยไหมเบลอสวยแต่ปรับเท่าไหร่มันก็ยังดูเบลอเท่าเดิมก็เลยอันนี้ก็ยังดูงงๆอยู่อันนี้ก็ใครใช้เป็นก็มาบอกนะดูด้วยละกันเนาะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสมากเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตัวนี้กล้องสวยจริงๆนะโดยรวมเราชอบนะคุณผู้ชมในราคา 17,990 บาทก็ขอให้คุณรู้เอาไว้ก่อนละกันก่อนจะซื้อว่าตัวนี้จัดฮาร์ดแวร์มาให้จัดหนักจัดเต็มมากๆดีมากๆส่วนเรื่องราคากับความต้องการของคุณอันนี้ก็อาจจะต้องแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วว่าคิดว่าเจ้าตัวนี้ในค่าตัว 17,990 บาทคุณได้สิ่งที่คุณต้องการครบหรือยังแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟน Honor อยู่แล้วและคุณอยากได้มือถือ flagship ที่มันดูพรีเมียมสักตัวหนึ่งเราค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้จะทำให้คุณประทับใจมากๆแม้กระทั่งเพื่อนๆนะดุที่เป็นบล็อกเกอร์หรือยูทูบเบอร์สายไอทีทั้งหมดก็ชอบกล้องตัวนี้มากๆและนี่คือรีวิว Honor View 20 นั่นเองนะคุณผู้ชม 17,990 บาทนั่นเองใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะดุก็คงต้องลำลาไปแล้วคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคุณผู้ชมมีคนดูกันโหเป็นแสนเลยแต่ไม่มีใครช่วยกดติดตามเลยนะก็ช่วยกันกดนิดนึงคุณผู้ชมเวลามีข่าวสารใหม่ๆมาเนี่ยจะได้อัปเดตทันใครนะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ณดุจคนเดิมลำลาไปแล้วสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
Get your hands up. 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 Get your hands, get your hands, get your hands, get your hands. We go, here we go. Here we go. We go. We go, go. We go, here we go. We go, go. Get your hands up. We go, go. Get your hands up. We go, we go. Get your hands up. We go, go. Get your hands up. We go. Get your hands up. We go, go. Get your hands up. We go, we go.